สวัสดีครับเบนซ์ PRODUCTION ครับ
สวัสดีครับกันครับผม ครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูงานทททนะครับไทยเที่ยวไทยครั้งที่63ครับแล้วก็มาดูว่าบูธที่เราออกแบบแล้วก็สร้างเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับไปกันเลยครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูบูธเราก่อนนะครับในงานไทยเที่ยวไทยครั้งที่63เนี่ย
ครับ
เราจะจัดที่ไบเทคนะครับฮ102ถึง104นะครับผม
ครับ ครับผมส่วนบูธของเรานะครับจะอยู่ในฮ104นะครับ ถ้าเข้ามาแล้วหาไม่เจอนะครับตามป้าย Adidas Grand Sale ได้เลยนะครับบูธเราจะอยู่ตรงนั้นเลยนะครับผม
Setup วันแรกครับวันนี้ โครงสร้างใหญ่ขนาดนี้ ของเรานี่เบาะยันนะครับ สบายๆตามมาเลยครับ มีของทุกอย่างทำเสร็จมาจากโรงงานนะครับ ลองมาดูตรงนี้ครับตรงนี้ พื้นที่สำหรับจอ LED จอยักษ์เลยนะ สบายมาก ตอนนี้ก็เกือบ6 โมงนะครับเราเข้ามาได้ช่วง loading ตั้งแต่10 โมงเช้า เราก็ทำโครงสร้างหลักเสร็จเกือบหมดทุกอย่างแล้วนะครับตอนนี้เป็นเรื่องของการปูพรมเก็บรายละเอียดเก็บสี ครับซึ่งคืนนี้ก็น่าจะเรียบร้อย 80% ขึ้นไปนะครับ
The next day.
เรียบร้อยครับบูธของเราวันนี้ครับอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเราพามา ให้เห็นภาพ backdrop อันนี้ก่อนนะครับ แล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะพาชมทีละจุดแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวตามมาเลยเนาะ
ครับผม บูธเราเนี่ยมีขนาด 11 คูณ 15 เมตรนะครับผมเป็น บูธเกาะขนาดใหญ่นะครับเปิด4ด้านเลยนะครับสามารถเข้าได้ทุกทางนะครับในธีมที่ออกแบบนะครับโดยดีไซเนอร์ของเราเนี่ยก็คือเป็น mood natural modern natural modern นะครับก็จะมีความที่ร่วมสมัยนะครับผสมผสานกับธรรมชาตินะครับเหมือนว่ามาที่บูธได้ทั้งความร่วมสมัยแล้วก็ได้มาท่องเที่ยวด้วยนะครับผม แล้วก็อยู่กับที่หน้า backdrop นะครับของ Thailand Tourism Award นะครับหรือ TTA ที่ผมจะเรียกต่อไปนะครับผมเราเหมือนอยู่รางวัลออสการ์ไหมคุณกัน
ดูไฮโซขึ้นมาแล้ว
ใช่ครับเพราะว่า TTA นะครับเหมือนเป็นรางวัลสูงสุดนะครับของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับ เพื่อยกระดับนะครับ ให้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยได้รับมาตรฐานที่ดีที่สุดนะครับผม
ถือว่าไฮโซมานะคุณเบนซ์
ใช่เลยครับ เพราะว่าเราต้องการนะครับว่าให้ดูมีระดับอย่างมีสไตล์นะครับ
เขาบอกว่ารางวัลนี้เพื่อยกระดับ
ใช่เลยครับผม
ยกระดับของผู้ประกอบการทุกผู้ประกอบการเลยนะครับ
ถูกต้องครับผมก็คือใน TTA นะครับตัวไฮไลท์นะครับพาไปดูหลังจากนี้นะครับ แต่ว่าให้ดูจากนี้นะครับ ให้สังเกตเลยว่าจะมีตัวสัญลักษณ์หนึ่งที่แสดงถึงความเป็นไทยนะครับผมก็ก่อนที่จะจากไปวันนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในส่วนหน้าของ backdrop นะครับ เราได้นำนะครับลายดอกประจำยามนะครับ ซึ่งเป็นลายไทยนะครับ เอามาทำให้ดูร่วมสมัยมากขึ้นนะครับ ผมโดยดีไซน์และเป็นจุดถ่ายรูปนะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับ หรือมางานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ 63 นะครับ ผมขอเชิญชวนมาถ่ายรูปเช็คอินได้เลยนะครับผม ผมกับคุณการขอตัวไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราเราเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ